เรื่องมีอยู่ว่า เสียเจ้าของโรงงาน พาลูกชายมาดูโรงงานของตระกูล มาถึงก็พูดแนะนำลูกชายว่าไอ้ตีนี่เป็นเครื่องจักรตัวใหม่ที่โรงงานเพิ่งสั่งเข้ามาราคาเป็นสิบสิบล้านเลยนะเว้ย <laughs> รู้ไหมไอ้ตีมันสะดวกมากเลยใส่ควายเข้าไปทั้งตัว <laughs> แล้วมันก็จะออกมาเป็นไส้กรอกเลยนะจะบอกให้ <laughs> ลูกชายได้ยินก็สั่นหัวไปมา โหเตียนึกว่าจะเจ๋ง แค่นี้น่ะเหรอ <laughs> ยังยังไม่เจ๋งจริงหรอกเตียเอ้ยมีเปล่าแบบที่ใส่ไส้กรอกเข้าไปแล้วออกมาเป็นควายมีเปล่าล่ะ <laughs> เสียถึงกับถอนหายใจมีเว้ยก็แม่เมืองไง <laughs> เตียใส่ไส้กรอกของเตียเข้าไปแล้วก็ออกมาเป็นเมืองไงไอ้ควาย
Maju. <laughs>